มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ในการบริหารคณะกรรมการชุดปัจจุบัน ได้จัดตั้งขึ้นและดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 มีคณะกรรมการบริหาร 6 ท่านคือ ดร.วันเพ็ญ พงษ์เก่า ประธานกรรมการ นายกฤษชัยพยอมแย้ม รองประธานกรรมการ นางวราทิพย์ทานนก กรรมการ นางสาวอัยมัน อัยรากุลวัฒน์ กรรมการและประชาสัมพันธ์ นางอิสริยาไทย เครือวัน กรรมการและเหรัญญิก นายลิขิต ลิ้มรสรวย กรรมการและเลขานุการ มีที่ปรึกษา 3 ท่านคือ ดร.ทรงเดช มโนจินดา ดร.สุวิน พงษ์เก่า และได้รับเกียรติจากคุณเยาวเรศ ชินวัตร เป็นประธานที่ปรึกษา เดิมมูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ 999/152 ถนนวิภาวดีรังสิต 60 และได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับ โดยย้ายสำนักงานมาอยู่ที่อาคารโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวาชั้น 1 ศาลาสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี วัดทองบน เลขที่ 670 ถนนพระราม 3 แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 โลโก้หรือเครื่องหมายของมูลนิธิเป็นรูปจับมือประสานสามัคคีในแผนที่ประเทศไทย มีตัวอักษรย่อภาษาไทยคือ พวส และอักษรย่อภาษาอังกฤษคือ VSDW บนข้อมือมีสัญลักษณ์ผู้หญิงบนลูกโลก และป้ายลูกโลกมีชื่อมูลนิธิภาษาไทยและภาษาอังกฤษรองรับอยู่ใต้ลูกโลก วัตถุประสงค์ของมูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรีคือ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีมีโอกาสได้รับการศึกษาในวิชาชีพตามความต้องการ ส่งเสริมให้สตรีมีงานทำมีรายได้เป็นของตนเอง และหาเลี้ยงครอบครัวได้ ส่งเสริมงานวัฒนธรรม ดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ และไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใด และเพื่อส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สรุปการปฏิบัติงานและการดำเนินงานที่ผ่านมาในรอบปี 2564 จนถึงปัจจุบัน ทางมูลนิธิได้ดำเนินกิจกรรมสำเร็จตามเป้าหมายไปแล้ว 23 กิจกรรม โดยในปี 2564 สรุปกิจกรรมในเดือนกรกฎาคม 1 กิจกรรม เดือนสิงหาคม 5 กิจกรรม เดือนกันยายน 4 กิจกรรม เดือนตุลาคม 2 กิจกรรม เดือนพฤศจิกายน 2 กิจกรรม และเดือนธันวาคม 3 กิจกรรม และในปี 2565 สรุปกิจกรรมในเดือนมกราคม 2 กิจกรรม พฤษภาคม 2 กิจกรรม มิถุนายน 1 กิจกรรม และเดือนกรกฎาคม 1 กิจกรรม โดยไฮไลท์กิจกรรมในปี 2564 ที่ผ่านมา คือการประกวดสื่อสร้างสรรค์สอนวิชาชีพผ่านโซเชียลมีเดียครั้งที่ 1 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ตุลาคม ถึง 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 และมีพิธีมอบรางวัลอย่างสมเกียรติงามสง่า ในวันเด็กแห่งชาติปี 2565 ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 มกราคม ณ MCC Hall The Mall งามวงศ์วาน ชั้น 6 การประกวดสื่อสร้างสรรค์สอนวิชาชีพผ่านโซเชียลมีเดียในครั้งที่ 1 นี้ แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ระดับคือ ระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษา มีโรงเรียนที่สนใจส่งคลิปเข้าประกวดถึง 135 คลิป นำเสนอในอาชีพหลากหลาย คณะกรรมการคัดสรรผลงานประกอบด้วย มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี มูลนิธิธรรมพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สถาบันภูมิปัญญาเพื่อสังคม และสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ โดยมีนายสุพัฒน์ จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติร่วมลงนามในเกียรติบัตรและรางวัลต่างๆ เป็นขวัญและกำลังใจของผู้รับรางวัลทุกคน และไฮไลท์กิจกรรมในปี 2565 ที่เพิ่งดำเนินการเสร็จไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม คือ การจัดอบรมอาชีพ การทำน้ำมันนวดคลายเส้น ให้แก่สตรีจำนวน 30 คน ในการนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์รุต อาจารย์ณภัทร ชุ่มเกษร มาเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ เพื่อส่งเสริมให้สตรีที่มาอบรมนำความรู้กลับไปทำเป็นอาชีพ มีรายได้ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ในภาวะนี้ ถึงแม้ในเวลานี้ทุกสถานการณ์ที่จะดำเนินงาน จะต้องอยู่ในมาตรการและการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด แต่มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรีก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยปณิธานที่แน่วแน่ เพื่อการส่งเสริมสนับสนุนสตรีให้มีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ ลดปัญหาความขัดสนอย่างต่อเนื่อง เราขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยเหลือและให้การสนับสนุนการทำงานที่ผ่านมา และในแผนงานที่กำหนดไว้ในปี 2565 ปลายปีนี้ เราจะจัดโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์สอนวิชาชีพผ่านโซเชียลมีเดียครั้งที่ 2 ซึ่งจะมีความยิ่งใหญ่ และสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์แก่สังคม ชุมชนทั้งประเทศอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด